ครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้จะ พาไปดูสมุนไพรอีกตัวหนึ่ง ขอไปนะครับช่วงนี้แต่ช้าไปนิดนึงเพราะว่า ทั้งดูแลคนป่วยมา แล้วก็เตรียมตัวไปสอบด้วยเพราะว่าลง สมัครสอบไว้ ทีนี้วันนี้ก็จะพาไปดู ตัวยาที่มีสรรพคุณในทาง ใช้ได้หลายอย่างมากเลย แก้ ฤทธิ์สีดวงแก้เบาหวานแก้ความดันแก้โรคเก๊าต์ แก้พวกสะเก็ดเงินพวกนี้แหละได้หมดเลย เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวพาไปดูต้นก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเรา ไปหามาแล้วก็ทำยาให้คนป่วยไปมันเมล็ดมันร่วงลงมา แล้วก็มาทิ้งเฉยๆมันก็เกิดนะครับนี่มาดูใกล้ๆ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้หมามุยนะครับ นี่ครับที่จะให้ดูครับ ใบเหมือนรูปหัวใจนะครับจะเป็นหยักๆๆๆอย่างนี้ ทีนี้ พวกหลังใบดูใบแก่ ใบแก่มันก็ข้างหน้าใบเขียวนะครับข้างหลังใบก็จะเป็นสีออกขาวๆนิดนิดหนึ่ง คนอีสานเพื่อนว่ามันมนๆเนาะ ลำต้นก้านนี่ก็จะแตกสลับนี่ ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่แล้วก็ไปข้างหลังก็มีอย่างนี้นะครับ ส่วนลูก ก็จะเขาก็จะมาครอบกัน เอามาครอบกันแล้วก็ เหมือนกระติบข้าวเขาก็เลยเรียกว่าต้นกระติบข้าว เอามาใส่กันเป็นสองกันจิ้มใส่กันแล้วมันก็ติดกันเขาก็เลยเรียกว่าเป็นต้นกระติบข้าว หรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือครอบจักรวาล ครอบจักรวาลก็ได้ครอบฟันสีก็ได้มันมี3ชนิดนะครับ ใกล้เคียงกันนี่แหละ แต่ตัวนี้จะเป็นกระติบข้าวเพราะมันมีเหมือนกล่องข้าวนะครับเอามาสวมกัน ทีนี้สรรพคุณมันก็อย่างที่ไล่มานี่แหละ เป็นยาครอบจักรวาล ใช้ผสมกันได้หลายตัวเข้ากับยาตัวอื่นได้หมดเลย วิธีกินเราก็นี่แหละครับ จะเอากิ่งก้านหรือจะเอาลำต้นหรือจะเอารากก็ได้หรือจะใช้ทั้งหมดทั้งต้นก็ได้ เอามาต้มกิน กินแทนน้ำเลยก็ได้ หรือเราจะกินแค่เช้าเย็นก็ได้แล้วแต่ธาตุดูธาตุเรากินเข้าไปแล้วมี อาการดีเราก็ แค่หนึ่งแก้วแล้วดีก็กินฉะนั้นถ้า อยากจะเร่งผลแบบเป็นโรคที่ เป็นโรคนานเรื้อรังก็กินทั้งวันได้ ครับ สำหรับ FC ที่ขอกันเข้ามาก็รอกันหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะช้าหน่อย เพราะว่าติดนั่นติดนี่หลายเรื่อง ทีนี้คลิป ใครที่ ขอกันเข้ามาไว้เนี่ยไม่ลืมนะครับ เก็บไว้อยู่ แต่ก็จะค่อยๆลงให้ทีละคลิปทีละคลิปไป จนกว่าจะหมดนะครับ ขอกันเข้ามาได้ อยากรู้ต้นอะไร ภาษาไทยหรือภาษาภาคกลางเรียกอย่างนี้ ภาษาอีสานเรียกอย่างนี้ เราก็ ที่ลาวก็โทรไลน์มาถามอยู่ว่า ต้นไอ้นี่เป็นยังไงต้นไอ้นั่นเป็นยังไงเราก็เริ่มลงให้ดูไปตลอด ครับ